ซ้ายเรามาสำรวจนี่ก่อนเนี่ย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 บ้านต้นไม้เนี่ยเร็ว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 เป็นบ้านไม้ทรงไทยแบบนี้นะอะมืดมากนะอันนี้แม่กุ้งใช้โหมดแบบว่าเพิ่มแสงนะทุกคน คือมองพี่ใหม่ต้องเปิดแฟลชไม่งั้นมองไม่เห็นทางเนาะ
อุ้ย โอ้เมื่อกี้หนูเห็นมีคนยืนมองเราด้วย ดีไซน์ทีวี
ป่านี่นะทุกคนวันนี้นะเรามานอนที่บ้านภูริทัศน์จังหวัดเชียงใหม่กันนะคะทุกคนแปนี่
ก็ขี่รถจักรยานเหมือนกัน
ไปแม่กุ้งก็ขี่จักรยานนะเขามีนี่นะทุกคนรถโกคาร์ทรถจักรยานนะให้เราขี่เล่นแบบนี้นะปะเราจะไป เราจะไปสำรวจกันพี่ใหม่มาแล้วพี่ใหม่ <laughs> ไปตามกันไปพี่ใหม่เราไปสำรวจกันมืดๆเลยนะพี่ใหม่ มาเร็วธันวาตามมา ธันวาตามแม่กุ้งมาโอ้โหเขาไม่รอเราเลยมืดมาก เฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้อยู่หน้าร้านค้านะมันไม่มืดนะตอนนี้มืดแล้วอ๋อทำไมมันมืดขนาดนี้เนี่ยทุกคนอันนี้เป็นโซนสระว่ายน้ำนะที่เราเล่นกันไปเมื่อตอนกลางวันนะไปพี่ใหม่ เฮ้ย ดีไซน์เกลลี่หายไปไหนแล้วพี่ใหม่ธันวาตามแม่กุ้งมานี่นะเราจะวนไปทางห้องพักเรากัน เฮ้ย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 ทุกคนทุกคนเราขึ้นไปสำรวจนี่กัน จอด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 เฮ้ยอันนี้อะไรอันนี้อะไรโอ้มืดตื้อเลยเดี๋ยวก่อนเปลี่ยนโหมดแป๊บเปลี่ยนโหมดแป๊บพี่ซ้ายเรามาสำรวจนี่ก่อนเนี่ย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 บ้านต้นไม้เนี่ยเร็ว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  เขามีบ้านต้นไม้ด้วยไปทุกคนเราจะขึ้นไปสำรวจบ้านต้นไม้ตอนกลางคืนกันพี่ใหม่เร็วพี่ใหม่ลงมา
ขึ้นไปเหรอ
จริงเกลลี่มาเกลลี่มา มานี่มานี่มานี่ธันวาขึ้นไหม เนี่ยขึ้นไหมขึ้นบ้านต้นไม้ไหมนี่นะทุกคน แม่กุ้งให้ดูก่อนมันเป็นบ้านแบบนี้นะเป็นบ้านไม้ทรงไทยแบบนี้นะอะ นำทีมโดยพี่ใหม่พี่ใหม่จับน้องธันวาด้วยค่ะพี่ใหม่ ไป มืดมากนะอันนี้แม่กุ้งใช้โหมดแบบว่าเพิ่มแสงนะทุกคน คือมองพี่ใหม่ต้องเปิดแฟลชไม่งั้นมองไม่เห็นทางเนาะ
อุ้ย
กล้ากล้ากล้าไปมีไฟมีไฟไปหาที่เปิดไฟก่อนโอ้ธันวานำเลยนะครับนำด้วยธันวานะครับทุกคน
มีลูกเลยไม่รู้อ่ะ
ฮะ
มันเป็นของเล่น
อ่าเห็นไหมมันไม่ได้น่ากลัวเลยมันมีของเล่นเอ้ามาเจอของเล่นเฉยเลย เล่นได้ดิเล่นได้
บอลอยู่ไหนบอล
เนี่ยกลางวันเราไม่ขึ้นมาไง อุ้ยเตะบอลเตะบอล มีอะไรอีกมีอะไรอีกนี่
แล้วบอลไปไหน
มีของเล่นชุดครัวด้วย
บอลไปไหนอะ
บอลหายไปไหนเหลือแต่คน บอลอยู่ไหนไม่รู้ เฮ้ยอันนี้กล้องอะไรอะแต่มันไม่ดีหรอกกล้องส่องดูดาวนั่นน่ะ ใช่กล้องส่องดูดาวอะ
อุ้ย บอล
นี่ไงเขามีพัดลมให้ด้วยเห็นไหมเปิดพัดลมก็ได้นะ เนี่ยเฮ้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 ย โอ้นี่นะตอนไม่เปิดไฟน่ากลัวมากเนาะพี่ใหม่เนาะโอ้โหเปิดไฟแล้วเป็นไงตะลึงตะลึงตะลึงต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 ะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึงตะลึงตึง
เอาไม่กุ้งคนเดิมกลับมา
นี่มีมีอะไรไม่รู้แอบดูอยู่เฮ้ย เฮ้ยไฟดับไฟดับ เฮ้ยนี่ไงก็มีที่นั่งด้านนอกแบบนี้ด้วยเนี่ยเห็นไหมเฮ้ย ยัง เวลาไฟดับอย่างหลอนนะ
โอ้เมื่อกี้หนูเห็นมีคนยืนมองเราด้วย
มีพลังงานบางอย่างแอบมองเราอยู่ นี่ ระวังระวังดูทางระวังดูทางมันมืดมาก ไปสำรวจต่อค่ะพี่ใหม่ไปไปพี่ไม้มาด้วยแล้วเหรอเราจะไปสำรวจกันต่อนะทุกคนนี่ อันนี้เป็นห้องพักพี่เกลลี่นะทุกคน ห้องพักเกลลี่คีป โอ้นี่แอบดูแอบดูแอบดูแล้วแอบดูห้องเขาแอบดูห้องเขา <laughs> ไป นี่นี่นี่ฝั่งนี้มีที่ยิงธนูยิงอะไรด้วยนะเฮ้ยตรงนู้นเรายังไม่ได้ไปสำรวจเลยทุกคน นู้นนู้นตรงนู้นไม่รู้มีอะไร นี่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  แล้วก็หลังนี้นะนี่เป็นห้องพักของแม่กุ้งกับดีไซน์เองหลังนี้เลย นี่เป็นเรือนไทยแบบนี้นะ นี่ มีหลังใหญ่สองหลังหลังเล็กสองหลังนะทุกคนปะ <laughs> นี่มีที่นั่งเยอะเลยนะทุกคน โอ้โหดีไซน์ อย่างซิ่งอะดีไซน์อะ ดีไซน์ชอบมาก มาดีไซน์มาแล้วตามมา นี่เขามี เอ ที วี ให้ขับด้วยนะชั่วโมงละสามร้อยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะมาขับกันนะถ้าทันนะ ตามมาตามมา เอ้ยมานั่งกินกาแฟตรงนี้ไหม <laughs> นี่เออ อ่าเขาไปแวะตรงนู้นแล้วป่ะ แวะด้วยแวะด้วย หูนี่นะเขามาแวะกันตรงนี้นะมันมีอะไรมันมีอะไรหู ในนี้ก็มีเหรอ โหของเล่นเยอะจริงๆเนาะที่นี่เนาะ ครับไม่รู้เหมือนกันนั่นไงเล่นยังไงดูดิ ของเล่นเยอะมากทุกคนแบบว่าเป็นบ้านพักสไตล์ครอบครัวของแท้เลยนะคือแบบว่าถ้ามานี่คือถูกใจเด็กๆมากเลยเพราะว่ามีของเล่นเยอะมากครบครัน เฮ้ยเล่นเป็นเหรอหมากฮอตอ่ะเฮ้ยหมากรุกหมากรุก นี่เฮ้ยอันนี้อะไรกล่องดนตรีอ๋อไม่ใช่ โอ้เยอะอ่ะมีนี่มีด้วยนะทราย อันนั้นอ่ะเออนั่นไงมีไหมมีนะหนูหนูเล่นไปยัง มีสองอันแน่เนี่ย เหรอนี่นะทุกคนถ้าใครอยากมาพักที่นี่นะมาได้เลยนะคะที่บ้านภูริทัศน์นะคะทุกคนจังหวัดเชียงใหม่นะแม่กุ้งเสียงแหบแล้วไปโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปกันนะคะทุกคนอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะธันวาพี่ไม้บ๊ายบาย